ก็เมื่อ เอากระเทียมไปผัดกับเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ผัดหมูค่ะ เป็นคนที่ชอบทานสมุนไพรก็เลยจะใส่สมุนไพรฉ่ำๆนิดนึง เดี๋ยวก็ใส่หอมนะคะ วันนี้ก็จะใส่หอมสองอย่างก็จะเป็นหอมใหญ่แล้วก็อ่า หอม แขกนะคะ ค่ะก็อันนี้ใส่หอมลงไปแล้วนะ ก็จะเป็น หอมแขกแล้วก็หอมใหญ่นะคะ ก็ทำการผัดต่อไป เอาแห้งๆเนาะ ค่ะ จะไปผัดแป๊บนึง ค่ะสาเหตุที่ใช้หอมสองอย่างก็เพราะว่าอยากได้ความหวานของ หอมแขกนะคะ และก็อยากได้ texture ของหอมหัวใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็เอามะเขือเทศ ลงไปผัดเลยจ้า คราวนี้ต้องผัดให้เปื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวไปผัดกันต่อจ้า ก็ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็น้ำมะเขือเทศนะคะ แค่นี้ แล้วคราวนี้ก็ผัดจนกว่าเขาจะสลบเลยค่ะ ระหว่างเราผัดนะ นี่ค่ะใบโหระพา แต่ก็จะผัดจนกว่าเขาจะสลบนะคะ โอเคค่ะ เปื่อยได้แล้วนะคะ เอาอ่ะแค่นี้พอนะคะ ไอ้สลบแค่นี้พอ เพราะว่าไม่อยากกินแบบ ละเอียดมาก อยากกินแบบได้ texture นิดหน่อยค่ะ เอาไป ไปประกอบร่างกันค่ะ ไปประกอบรูปลาซานญ่าและพาไปอบกัน ค่ะ ก็มาประกอบร่างกันนะคะ ชั้นแรก เราก็จะนี่ค่ะ เอา เครื่องที่เราผัดนะคะ มาเรียงนะคะ นี่คือชั้นแรกนะ ชั้นที่สองค่ะ ก็ปกติก็จะเป็นแผ่น ลาซานญ่านะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำแผ่นลาซานญ่า เพราะว่าขี้เกียจนวดแป้งนะคะ ก็จะใช้อ่าสปาเกตตี้แทนนะคะ แล้วต่อไปก็คือนี่ค่ะ ครีมชีส
มันทำให้วิธีการแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นไปที่เวทีโลกเราจะแพ้แน่นอนครับ
ครีมชีสนะคะ
ถ้าไม่อพยพออกไม่ส่งแผนอพยพมาให้เรา ไม่ต้องมีการคุยกันระดับจังหวัดแล้วนะครับให้ไปคุยกันที่ พี พี ซี
พอครีมชีสเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม ต่อไปเราก็ไปวางชีสค่ะ
สิ่งที่ฮุนเซนโพสต์เอาไว้
ชั้นต่อมาเราก็จะวางชีสนะคะ
แบบนั้นจริงๆหรอเพราะว่าเขาโพสต์บอกว่าเรื่องการกลับมาเปิดด่านเนี่ยนะช่วงที่ผ่านมาเถียงกันเยอะ
ค่ะ โอเค เราไปทำชั้นต่อไปค่ะ
แล้วรู้ไหมว่า
ชั้นต่อมาค่ะ
ในประเทศของกัมพูชาโอ้มันเติบโตขึ้นเยอะประมาณว่าไม่ง้อของไทยก็ได้
ค่ะ เสร็จแล้ว
แล้วตอนนี้
ก็เหมือนเดิม
กินของกัมพูชาใช้ของกัมพูชาใช้แต่สินค้าที่ผลิตในประเทศโอ้โหเศรษฐกิจมันก็พัฒนาไปในระยะยาวนั่นแหละตั้งแต่ปิดด่านมาเนี่ยตลาดของกัมพูชาเนี่ยนะก็ยังมีเสถียรภาพอัตราเงินเฟ้อก็ต่ำโอ้โหพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพมากๆคุณเซนเขาคุยโม้โอ้อวดแบบนี้
โอเค
และไอ้เรื่องที่ญี่ปุ่นนะ
พอก่อนค่ะ
ในไทยและกัมพูชา
เดี๋ยวเราไปอบแล้วก็เราจะมาวางชีสเป็นรอบสุดท้าย
ต่อให้ปิดด่านร้อยปีกัมพูชา
เข้าเตาอบค่ะวันนี้ใช้
มานี้
ฝาหม้อบนนะ จะรอกันค่ะ
แคมเปญนี้
ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชีสไป อาบ ปิดหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะกำลังเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวรอทำขั้นตอนต่อไปนะคะ
แดดหลบฝนไม่ได้มีไฟไม่ได้มีน้ำใช้ผ่านไปสองเดือนมีคนบริจาคเงินมาคุณผู้ชมนี่ค่ะ
ชั้นสุดท้ายค่ะ
ชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้วก็มีไวนิลพลทหารธีรยุทธ์อยู่ด้านหน้าแบบนี้
โอเค
พ่อกับคุณแม่นะคะ